ปิมครับเย็นนี้กินอะไรดี
จึงตั้งใจได้
ปิมครับเวลาที่ผู้หญิงเขาบอกว่าอะไรก็ได้โดยเฉพาะคำถามเรื่องของกินเนี่ยเขาหมายความว่ายังไง
อะไรก็ได้ไม่มีอยู่จริง จริงๆเขาอยากได้อะไรสักอย่าง
อ่าฮะ
ซึ่งมันอาจจะเป็นคำอธิบายในระหว่างอาทิตย์
เขาพยายามจะเช็คความใส่ใจแล้วว่าเราจำได้ไหมว่าเขาเคยพูดอะไรไว้อย่างนี้หรือเปล่า
เขาอาจจะไม่ได้เช็คแต่เขาก็อาจจะไม่รู้ตัวเฉยๆ
อ่า
จริงๆแล้วเขาอยากจะกินอะไร
ปิมครับเย็นนี้กินอะไรดี
จึงตั้งใจได้
เรามีวิธีการไปต่อไหมสมมติว่าถ้าพี่ว่านถามคุณจูนเนาะเย็นนี้จะกินอะไรแล้วคุณจูนว่าอะไรก็ได้คำตอบที่พี่จูนเขาอยากได้ยินควรจะเป็นอะไร
อยากกินอาหารประเภทไหน
อ่ายกตัวอย่างเช่นข้าวเส้นอาหารอิตาเลียนอาหารจีนตีกรอบให้แคบลงแคบลงเพื่อนำไปสู่สิ่งที่เขาต้องการอันนี้คือคำตอบในกรณีที่ไม่ได้จะเช็คใช่ไหมว่าที่ผ่านมานึกถึงอะไรไม่รู้จริงๆอ่าถ้าไม่รู้จริงมาทางนี้แล้วถ้าต้องการจะเช็คเราต้องตอบยังไง
ไม่ได้เช็ค ไม่รู้จริงๆ ถ้าเขาต้องการจะเช็คใช่ไหม คอยสังเกตว่าช่วงเนี้ยเขาอินอะไรเป็นพิเศษไหม
ช่วงที่ผ่านมาเขาอยากกินอะไร
หรือเขาไปดูรีวิวอะไรเขาพูดถึงอะไรบ้างในในระหว่างอาทิตย์
อ่า เขาอาจจะไปดูเชียงใหม่มีเรื่องเล่ามาแล้วอยากจะไปกินร้านนี้สักร้านหนึ่งพูดให้เราฟังบ่อยๆแต่ไม่บอกว่าอยากไปนะเป็นแบบนี้หรือเปล่าถูกไหม
อืม พี่ว่านคะ อยากไป afternoon tea อะค่ะ
โอ้ยเมื่อไหร่ดีครับ <laughs> ไปลองปรับใช้ดูนะครับ